เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบ กันยายน ที่อาคารพิมลกลกิจ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล ที่ปรึกษารักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานเปิดการบรรยายเรื่องระบบ เอ ไอ สำหรับการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุค สี่จุดศูนย์ การพัฒนาหลักสูตรของญี่ปุ่นและเอเปกเพื่อการศึกษาในอนาคตรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยกล่าวว่า ปัญญาประดิษฐ์เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบัน และอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้ได้เชิญโปรเฟสเซอร์มาซามิ อิโซดะ มาบรรยายถึงความหมายของ เอ ไอ ให้นักวิชาการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
เราอยากให้นักวิชาการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้เข้าใจเรื่อง เอ ไอ ในสองเรื่อง อันที่หนึ่งก็คือว่าเราจะเตรียมคนหรือผลิตบัณฑิตของเราเนี่ยให้เข้ากับยุค เอ ไอ ได้อย่างไร ทั้งเขาต้องเข้าใจว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะมาแทนงานในอนาคต แต่มันมีงานบางส่วนที่ เอ ไอ แทนไม่ได้ ซึ่งนักศึกษาเหล่านี้เขาต้องมีต้องเข้าใจแล้วก็เตรียมความพร้อม งานที่แทนไม่ได้ก็คืองานที่มันต้องใช้เรื่องของมนุษยสัมพันธ์ เรื่องของ humanity ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเราตรงนี้นักศึกษาต้องเข้าใจขณะเดียวกันเนี่ยมาอะไรก็ต้องเตรียมเด็ก เตรียมเด็กให้พร้อมที่จะทำงานในยุค เอ ไอ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไมตรีอินประสิทธิ์ รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษากล่าวอีกว่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นและมหาวิทยาลัยสึคุบะประเทศญี่ปุ่น มีความร่วมมือทางวิชาการมาอย่างยาวนานมากกว่า สิบห้า ปี ทางด้านการศึกษา ต่อมาได้ขยายความร่วมมือไปทางด้านอื่นได้แก่ การแพทย์ การเกษตร มนุษยศาสตร์ และเภสัชศาสตร์
ตอนนี้เรามีความร่วมมือกันในการพัฒนาหลักสูตรสำหรับที่จะจัดการเรียนการสอนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนกระทั่งถึงมัธยมปลาย
ด้านโปรเฟสเซอร์มาซามิ อิโซดะกล่าวว่า ในช่วงปีนี้โลกได้ขยับเข้ามาในยุคดิจิทัล ดังนั้นเพื่อเป็นการพัฒนาหลักสูตร โดยเริ่มที่ม.ปลายก่อน ตอนนี้สิ่งที่เน้นในหลักสูตรชั้นม.ปลายคือโปรแกรมมิ่ง ซึ่งตอนนี้ใช้เครื่องมือคือตัวหุ่นยนต์ ซึ่งจะฝึกสอนโดยฝึกให้เด็กแก้ปัญหาด้วยตัวนักเรียนเอง
Now, Doctor Maitri and me are project overseer of the APEC, and we are now leading the APEC project for curriculum development for twenty-one economies in the area of information and big, using the big data.
ธารวี กรัชดีถ่ายภาพ Khon Kaen Channel รายงาน